สวัสดีครับมื้อนี้พามาเฮ็ดไอ้ ไม้กวาดก้านมะพร้าวครับ นี่ครับแม่นเหลามามื้อนี้ละ เหลามาเฮ็ดเลย เหลามา มีอุปกรณ์ครับ ลวด ครับ คีบมัดลวด เสือก ค้อน ตะปูแล้วก็ด้ามมัน นี่ครับเฮาไอ้เหลามาแล้วเฮาก็สิมามัดเอาลวดนี่มัดเนาะครับอันนี้แต่ผมมัดไว้แล้วเดี๋ยวเฮาสิ เฮากำมาประมาณแล้วแต่เฮาสิมักน้อยมักใหญ่มักหนามักบางเนาะ นี่แต่ผมไอ้อันนี้แล้ว ผมสิเฮ็ดไอ้8อันเนาะครับนี่8อันแบบนี้นะ เฮ็ดข้างละ4อันสินะพี่น้อง ข้างละ4นี่4อันมาทับจังซี่นะ เดี๋ยวผมสิบรรยายไปพร้อมเลยครับเด้อ หลังจากเฮาได้จับมาได้มัดหนึ่งสิได้กำหนึ่งสิเฮาว่าพอดีแล้วแล้วแต่มักใหญ่มักน้อยมักหนาเฮาก็มานี่ครับ เฮาก็มาแบ่งครึ่งเฮาก็เลื่อนลงมาประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่4นิ้วเฮาก็ลวดมัดจังซี่ ให้มันได้8อันหรือสิไผสิเฮ็ด10อันก็ได้เฮ็ดแต่เฮ็ดเป็นคู่นะครับ สิ6อัน8อัน10อันก็ได้แต่6อันนั่นคือสิน้อย แต่ผมเอา4อัน10อันก็ สิแบบว่าข้างละหานะไหนมาพามาเฮ็ดครับตรงนี้เฮาก็สิตัดลวดประมาณนี้นะครับนี่ เส้นหนึ่งนี่ หลังจากเฮามัดแล้วเนาะ เฮาสิมาวางไว้ดินสินะ ไว้พื้นนะก็มีไอ้ ริบบิ้นแข็งหรือไอ้หยังก็เอิ้นหยังก็ ริบบิ้นแข็งกันละ เฮาก็มาสีก ผมบ่ได้สีกไว้ สีกแค่นั้นพอดีละ เดี๋ยวนะครับเด้อ อย่าฟ้าว เอาสีใหญ่ๆเนี่ยก็ได้ยังสีหนาเนาะ ตัวนี้ ได้กันละ บาง นี่ครับ ตัวนี้กันหนาดี สีออก มาครับพามา เฮ็ดละเอียดละเอียดเลยครับนี่ประมาณนี้ที่ตัวเฮามัดไว้นี่ ก็สิแยกออกแยกไอ้ที่เฮา เฮ็ดต่ำก็เฮ็ดสูงครับนี่เฮาแยกออกสิพอดีเฮาก็มาวาง ไว้หม้องลวดนี่ครับนี่ ลวดเฮาก็เหยียบไว้ส่วนหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวพามา ไอ้ละเอียดละเอียดด้วยนะครับเด้อคือบ่เที่ยง นี่ครับ เขามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเด้อ มื้อนี้พามาแลกเปลี่ยนความรู้ไม้กวาดสูตรหนุ่มอุบลนะครับ เฮาก็มาแยกออกแล้วนี่เฮาก็ ลวดนี่เฮาก็ไอ้สอดลวดลง เฮาก็สอดขึ้นบัดนี้ครับ สอดขึ้นฟืบ เฮาก็ดึงมาครับ สนเฮาเหยียบไว้ก่อนนะครับสนไอ้ริบบิ้นแข็งเฮานี่ นี่ครับ เฮาก็เหยียบไว้ก่อนก็ได้เหยียบไว้เบิดแล้วมันก็ได้ละ นี่ อันสองมาครับผมอันสอง นี่เฮาแยกคือเก่าครับนี่แยก แล้วก็มันแนบไว้เฮาก็สอดเฮ็ดแบบเก่า นี่ครับแบบเก่าเฮาก็สอดลวดสอดขึ้นนะเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ สอดใต้ลวดแล้วก็เอาดึงขึ้นมา แต่เฮามาไอ้สอดใส่หม่องเฮาแยกไว้นี่เห็นบ่ ไอ้ที่ไม่บ้านการข้าวเฮาแยกนี่ นี่ บัดนี้เฮาก็มาไอ้รวบพี่เลยครับพี่ ที่ว่าส่วนมันนะเฮาก็สอดไป ให้มันนี่นะเห็นนะ มันที่ประมาณนี้ มาเฮ็ดต่อไปเลย แยกออกคือเก่า ฟึบว่าง ลวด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  เฮาจะเอาข้างแล้วเอาถักไปเบิดมันก็สิ8อันเฮาก็สิทับในเป็น4อันนะ นี่เฮาก็ สอดไตลวดขึ้นมา นี่ครับ ไกลโพดบ่เฮ็ดจังได นี่ครับบ่ต้องเฮ็ดไอ้บ่ต้องดึงตึงเด้อเพราะว่ามันสิ คันมันดึงตึงมันสิบ่กว้างงามนี่เฮาก็ถักมาให้เก่านี่ ดึงไปเห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง นี่สิอยู่ประมาณนี้นะ เห็นอยู่ดอกเนาะ แต่ส่วนมันจะเพิ่งปล่อยเด้อ ส่วนลวดบ่ปานใดดอกส่วนไอ้นี่ เฮาก็จับมาเลยบัดนี้ เฮ็ดคือเก่าแยกออกคือเก่า เฮาก็มาแนบจังซี่เนี่ยเห็นบ่ นี่ เฮาก็มาไอ้ทักจากลวดนี่ขึ้นนี่ สอดลวดเฮาเอาขึ้นมาหม่องไอ้เฮา สีกไว้นี่เฮาก็ดึงฟึบเห็นบ่ นี่พี่น้อง นี่ เฮาก็มาถักเฮาก็ พอแต่เฮาอันนี้สอดขึ้นมาเฮาก็มารวบไปเลยครับพี่น้องพี่ รวบไปนี่นะ เฮาก็ดึงไปสินะ นี่นะประมาณนี้นะนี่นะ ต่อไปเลยครับ เอาแนบปึ๊บนี่ ละเอียดอยู่นะผมว่า เฮาก็สอดลวดขึ้นมาเลยนี่สอดฟึบ ฟึบฟึบฟึบ อย่าขายหน้าเด้อ <laughs> บ่ขายหน้าดอก แล้วก็สอดไปคือเก่าครับนี่สอดนี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะนี่ แต่ที่บ้านงามดอกมันไอ้เฮาบ้านได้จัดบ้านแล้วเนาะ นี่ได้แล้วไอ้หาเหลือไอ้3ครับนี่เหลือ3ก็แยกคือเก่าพี่น้องนี่แยกนี่ แยกไอ้ที่เฮาไอ้นี่มาต่ำมาสูงแยกอันนี้ แยก มันเกิงกันนะเฮาก็มาแนบเฮาก็สอดคือเก่านั่นล่ะสอดขึ้น สอดไอ้ลวดขึ้นมามันสอดลวดออกสอดเสือกนี่ขึ้นมา นี่เฮามาสอดนี่เห็นบ่ นี่มันอยู่ประมาณนี้เฮาก็สิ นี่นะสอดนี่บ่มันสอดรวบเห็นเด้สอดเส้นนี่เส้นใต้นี่เส้นนี้ ประมาณนี้นี่ประมาณนี้พี่น้องเฮาก็ดึงไว้สินะ ดึงไปทีนี่นะเห็นนะ นี่ประมาณนี้ แต่ส่วนยีฟ้าปล่อยเด้อ มันสีหมุนอุ้ยปุ้ยเด้ เขามาเบิ่งฝากไลค์ฝากแชร์เลยครับเด้อ หนึ่งกำลังหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องนี่ครับเหลือ2อันแล้วครับพี่น้อง นี่ฟึบฟึบ มันสูตรอุบลนะครับ โอ้ยสูตรนุ่มอุบล มันสูตรอุบลสูตรนุ่มอุบล เห็นไอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดกับสูตรเพิ่นกับสูตรไผสูตรมันคือว่าละหมู่นี่ ได้ก็กวด แปลนคือเก่าล่ะว่านะครับ ดึง นะครับสอดเส้นนี้เด้อ บ่มันสอดรวบบ่เบิดได้เสร็จสอดเส้นเดียวสอดนี่ เฮาก็ดึง นี่ฟึบ ประมาณนี้ละ สุดท้ายนะครับแยก คือเก่าหั่นละ ฟึบฟึบโอ้ยเสือกพ่อบ่นอน นี่ครับฟึบเฮาก็สอดฟึบ พ่ออยู่ดอก นี่พี่น้อง ประมาณนี้นี่มันบ่เกี่ยวดอกนิดหน่อย ส่วนมันเนาะ เดี๋ยวเราจังมาจัดเรียงที่หลังก็ได้ จัดเรียงไปเลยก็ได้พี่น้อง จัดเรียงก็บ่ได้ดอกนี่ อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องนี่ นี่ทักแล้วประมาณนี้ข้างนี้ประมาณนี้ ก็สิว่าข้างละไอ้ สี่เฮาก็สิ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิมาพับนะนี่ เห็นบ่ พับนี่ฟึบนี่เดี๋ยวลวดที่ส่วนมันนะ นี่ เฮาดึงตึงๆเลย บัดนี้ ดึงตึงๆเลยก็ได้ เฮาก็ มัดลวดกับมัดอันนี้มัด ร่วมกันเลยก็ได้แต่มัดทีละอันก็ได้ ผมมัดทีละอันดีกว่า นี่ส่วนมันสิว่า บ่ปล่อยนะ มันปล่อยจังซี่ บ่มี มันสิหลุดนี่ ผูกปึ๊บเลย ลวดเท่ากับ เกี่ยวแล้วเนาะบ่ได้ผูกกันแล้วลวด เกี่ยวพี่น้องเกี่ยวเลย นี่ เกี่ยว นี่พี่น้อง เห็นบ่ มันอยู่ประมาณนี้เลยเขาก็จัดไปนี่ แต่บ่ทันได้ตัดออกเด้อเดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้อ จัดเรียงให้มันเสมอ ตอกตอกตอกเห็นบ่ อยู่ประมาณนี้แหละครับเห็นป่ะ นี่ขนาดบ้านได้ใส่ดามเลยนี่เดี๋ยวใส่ดามนี่ ที่ตัวเขาทักมาหันก็ เป็นระเบียบของมันเด้ เขาจัดเรียง เดี๋ยวตัดลวดก่อนพี่น้อง มีโตนำเลยว่ายังไง <laughs> มีโตนำเลยพี่น้อง มีโตให้เล็กเป๋คือบุคมเลยล่ะ หักเอา ละเอียดอยู่นะผมว่าเนาะ นี่ตัวนี้ที่ว่าส่วนมันเหลือเนี่ยเขาก็เก็บเอาก็ได้เนี่ยเขาสอดเนี่ย มอกไอ้อันนี้ดอกนี่ คันบ่สอดเขาก็ตัดออกก็ได้ มันเป็นปัญหานี่ ประมาณนี้ แต่ลวดเดี๋ยวผมเก็บทีหลังเด้อ นี่ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณ ฟึบเห็นป่ะ ดามมันได้บาดนี้ ดามมันสิเอาไม้ไผ่ไม้หยังก็ได้ เดี๋ยวสอดใส่ก่อนไก่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่านี่มันข้างละสี่เห็นว่าพอที่ว่ามันคู่ นี่สี่นี่ข้างนี้สี่ ข้างนี้ก็สี่เห็นว่าที่เขาพับนะทางข้างในมันก็สิข้างในจะเป็นโกนเนี่ยนี่เห็นว่าเขาบ้านไหนมัดเขาก็สอดไม้ไผ่ไปเลย สอดไป สอดเลย ถ้าไม้ไผ่ก็มีไม้ไผ่กันมุอันนี้ผมเอาดามในเก่ามันเนาะ ดามไอ้คัดพื้นเขาเก็บมา นี่เขามาตอก มีตะปูเขาตอกปลายมัน ถ้าไม้ไผ่เขาสิเจาะสิหยังก็ได้นะ เดี๋ยวแต่ไผมีสะดวกกันได้ก็เอานั่นละ นี่ครับ <laughs> แตกซ้ำ โอ้แตกพี่น้องเอ้ย ลำมันตะปูเลยผมอะ มันมีไม้มันแตกลำตะปูเลยก็ได้ มันสิบานน้ำตัวนี้แหละพี่น้อง นี่เนาะก็สิประมาณนี้เห็นเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ซุกลงมาบัด พี่น้อง แต่ก็ที่บ่ไอ้อันนี้คือ ไม้คือว่าเนาะตะปูมันบ่ยาว แต่ก็ มันก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆผมก็บรรยายไปอยู่เนาะ แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดอันนี้บัดนะสูตร แต่ผมก็สิเปลี่ยนด้ามใหม่ดอกแต่ผมเฮ็ดให้มัน แล้ว ไอ้สูตรซื่อๆดอกนี่ เฮานี่ เห็นบ่ คันเฮาใส่อันนี้มันก็สิแบไปนำไอ้อันนี้เฮานะคันเฮาใส่อันนี้ยาวมันก็สิ แปไปจังซี่นะพี่น้อง นี่มันสิแปไป นี่ ลวดมาบัดนี้ลวดไอ้ ที่เฮาเตรียมไว้ แต่ต้องเอาลวดเด้อพี่น้องเด้อคันเอาอันอื่นเนี่ยบ่เป็นตา เอาเสือกบ่อยู่ดอกต้องเอาลวด ผูกนี่ ผูกสองอันเลย ผูกเทิงก่อนก็ได้หรือผูกล่างก่อนก็ได้ ใส่สิเกี่ยวจักอันก็ได้ ผูกล่างก่อนแล้วเนาะ จังซี่นี่ นี่เนาะ ฟึบดึงตึงๆเลยก็ได้ เกี่ยว ลวดนั่นล่ะที่แน่นพี่น้อง ค่ำแล้วบ่เอาเข้าให้ไก่ ไฟก็ดับด้วยพี่น้อง นะครับ เราก็จัดแต่งก่อนบัดนี้ ก่อนเราสิมัดเทิงๆเราต้องแต่งก่อนเด้อ มันอันนี้มันบ่ใหญ่ มันเลย บ่ค่อยโอ้บานอยู่ นี่เรือมัดเทิงๆบัดนี้ อันลวดก่อนพี่น้อง กันได้หยังกินแลงเนาะ มันได้อยู่ เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเด้อ มัดสองถอด ยังสิแน่น ท่อนล่างกับท่อนเทิง ดึงตึง มันสิบ่บานปานใด ผมเอาตะปูไอ้อันนี้ ทุบลงพี่น้อง ลงเลย เอามาจัดที่หลังก็ได้มื้อนี้ ถ้าใส่อันนี้ยาวมันสิบานพอดีนะพี่น้อง นี่มันบ่ค่อยบานปานใด ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เห็นไหม คันดึงตึงๆก็สิไอ้นี่ผมตึงบ่ตึงปานใด เห็นบ่ ประมาณนี้ กวดได้สบาย เราก็ตัดแต่งก็ได้ปลายมัน มักสั้นมักยาว ตัดออกไปเลย ถ้าไอ้อันนี้มันยาวมันไอ้อันนี้ มันก็สิบานนี่ มันซ้ำไอ้ มันซ้ำตัวที่เรา ตีไขว้นะนั่นก็ซ้ำตะปูที่ผมไอ้อันนี้ อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ สูตรหนุ่มอุบล มันสิบ่งามปานใดดอกมันฟ้าว ครับแต่ว่าผมเฮ็ดให้ละเอียดได้เด้ครับ ถ้าให้จำได้เนาะ นี่มื้อนี้เราแต่งเอาทีหลังบัดนี้ เราอยากให้มันเสมอเราแต่งเอาทีหลังก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันไหนเรามันแต่งได้เนาะนี่ เราตอกนี่เห็นบ่เราเฮ็ดมันเสมอเราก็ ค่อยแต่งค่อยนี่ไป นี่ครับ บ่ค่อยบานดอก กดลงไปบัด ถ้าเราไอ้ใส่ไอ้อันนี้ กว้างๆกว้างๆสิแน่มันก็สิบานไปตามไอ้อันนี้มัน พอเราจับตัวนี้ปุ๊บ มันก็สิอ้าออกนะพี่น้องเห็นบ่ แต่นี่เราก็เฮ็ดมันบานก็ได้ ผมว่าซ้ำนี่ก็พอกวดแล้วล่ะ นี่ครับแต่นี่ดึงตึงๆเลยเด้อผมดึงบ่ตึงฮะ มันสินี่ แต่มันก็เราบ่ได้เฮ็ดมั่วเนาะเราเฮ็ดไปตาม คัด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 ไปเรื่อยเห็นบ่นี่ เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเด้อ มื้อนี้เราเก็บทีหลังก็ได้นี่ นี่ครับประมาณนี้ล่ะ นี่ ง่ายๆครับ ยากในตอนเหลา ผมว่า ยากในตอนเหลาไอ้อันนี้ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ หาแนวใส่แรงก่อนมันหาแนวใส่แรงก่อน ถ้าเขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แน่สวัสดีครับ